ท่อนี่มันยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
2 เมตรประมาณ2 เมตรอันประมาณ2 เมตร
โอ้ยาว2 เมตรเหรอข้อนึงอ่ะ
เออ2 เมตรประมาณนี้แหละประมาณร่วม2 เมตรแหละอยู่ในเกณฑ์นี้แหละไม่พลาดหรอก2 เมตรถึงเมตร 80
ซอยยายปีก
ซอย 2
ซอย 2ข้างในเป็นหมู่บ้านเหรอครับ
ครับมัน เนี่ยมันยกนี้นะอย่าโน่นนะเนี่ยผมเอานี่เปลี่ยนอันโน้นที่งัดตรงนี้ไม่ได้ออก
มันต้องออกสองอันสองอัน
ต้องออกสี่อัน สองอันมันยังงัดได้
เลยต้องออกไว้
โอ้ยสี่คนยกเต็มกลืนเลยมันแม่งยก
สิบรถที่ยกว่ะ
แต่ถ้ามันยกแผ่นนี้ออกรถมันก็จะเลี้ยวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
มันไม่กล้าเข้า
แต่แล้วว่าต้องมาดูแล้วล่ะมาดูไว้ก่อนก่อนที่จะมาเอาเนี่ยต้องมาดูไว้แล้ว ต้องมาดูไว้ก่อนว่าจะเอาตรงไหนไหนอ่ะแล้วมันจะมาถึงจะมาอยู่ยก
โหยาวเลย
ไม่ได้หรอก ก็ต้องมาดูไว้แล้ว
อันนี้สองแผ่น
สองอัน
แผ่นมันยาว
แผ่นมันยาวเนี่ยคู่นี้
มันหนักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
60 กิโลอ่ะประมาณ60 กิโลอ่ะ
อืม
60 กิโลแต่หนัก
หนักขนาดนั้นเลย
ยกสี่คนยังหนัก
โลกตีคนยังหนักอ่ะ
ดูหมาขโมยยังไม่กลัว <laughs> แข็งไหลมันก็แผ่นแข็งขนาดเข้า
ตี 2ยันตี 3ออกกาไปแล้วไม่มีคนรถเข้าแล้ว
มาไหนตี ใช้มา
แสดงว่ามันมาส่อง
ด้วย
หลายวันมันต้องมาส่องว่าเวลาไหนที่มันมีคนเลย
ยาด้วย
ความเสียหายน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ใต้ทางนั้นเข้าไปจอดตรงนั้นพัก
ตอนนี้ยังประมาณยังไม่แน่ใจว่านานแล้วน่ะ
อืม
ราคา
2 วัน
ต้องไปดูแต่ละชิ้น เพราะตอนนั้นผู้รับเหมา ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำไป
ตายไหม
ตรงเนี้ยตกมาเท่าไหร่
เขาบอก
เดี๋ยว
อืม
5 อันไอ้ 4อัน 4 อันหรือ5
ขอเวลาสัก
อันนะ
เดี๋ยวรอกองช่างก่อน
อันนี้ อันนี้ก็น่าจะรวมกันแล้วน่าจะเกินประมาณ10
ประมาณ
เมตรได้ไหมจาก2 จุด
2 จุดจุดนี้ก็ประมาณ5จุดเนี้ยประมาณ5 เมตร
5 เมตร 5มัน 7 7
อันนี้ 5 เมตร
5 เมตร
มัน 7-8 เมตร
5 เมตร 3ช่อง3ล็อก ก็15 เมตรอะประมาณ
อืม
ที่เสียหาย
15 เมตร
มูลค่าเดี๋ยวต้องให้กองช่างประเมิน
อย่างนี้ในเบื้องต้นเราก็คือเอาแผ่นเหล็กมาวางครับ
ครับเดี๋ยวต้องแก้ไขเบื้องต้น
ตรงนี้
วันนี้เดี๋ยวต้องไปดำเนินการว่าเดี๋ยวกลางวันเนี่ย เดี๋ยวพอตั้งแต่ 8:30 ไปเดี๋ยวช่างมาก็จะให้มาดูคิดว่าจะทำไงมาชั่วคราวก่อน
อืม
แก้ปัญหาเบื้องต้น
ตรงนี้มีผู้ที่อยู่ประมาณกี่หลังคาเรือนครับ
เยอะ หลายสิบหลังคาเรือนนะในนี้ซอยนี้หลายสิบหลังคาเรือนเหมือนกัน
อืม
เพราะเนี่ยอันตรายเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ไขเบื้องต้นเดี๋ยวมอไซค์เนี่ย สำคัญมากลงไปเนี่ย
ปกติเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเลยก็ถึงไม่มีใครระวัง ชาวบ้านก็อยู่ก็ ใกล้ๆทั้งนั้นความจริงเสี่ยงมากนะคนเมาเนี่ย แล้วน้ำหนักขนาดเนี้ยน้อยคนก็ไม่สามารถจะยกไปได้ อย่างน้อยถึง 3-4 คน
อืม
แต่ละแผง
ตีหนึ่งยังอยู่เลย
แล้วเราได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณแถวนี้ไหม
ได้เดี๋ยวกำลังเนี่ยก็
เดี๋ยวรอเจ้าของ
รอเวลาเจ้าของ
อืม
มาเปิด
บ้านเข้ามาเปิด
อืม
น่าจะเห็นชัดเจน